สวัสดีนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนใหม่ของเรานะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นหน่วยที่ 1 ซึ่งมีชื่อว่าเทคโนโลยีกับชีวิต หน่วยนี้จะพานักเรียนทุกคนไปสำรวจว่าเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง ทั้งในบ้าน ที่โรงเรียน และในสังคมรอบตัวเรา ลองคิดดูสิคะ ว่าเราตื่นเช้ามา เราใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง
ก็มีโทรศัพท์มือถือครับคุณครู เอาไว้ตั้งปลุกตอนเช้า แล้วก็เปิดดูข่าวหรือเช็คตารางเรียน
เก่งมากเลยค่ะ ใช่แล้ว เทคโนโลยีอยู่รอบตัวเรา และยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะได้เรียนรู้ เช่น เทคโนโลยีช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างไร รวมถึงการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยและรู้เท่าทันด้วยนะคะ
ฟังดูน่าสนุกมากเลยครับ อยากรู้แล้วว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้าง
ดีมากค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มสำรวจโลกของเทคโนโลยีกับชีวิตกันเลยค่ะ